นักเรียนคะคลิปนี้นะคะจะมาบอกว่าบุคลิกภาพสำคัญกับชีวิตเรายังไงนะคะ บุคลิกภาพมีความสำคัญกับชีวิตเราอย่างยิ่งค่ะทุกคน ทำให้เรารู้สึกถึงความสำคัญของตัวเราเองนะคะ เราจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร ถ้าเราไม่รู้ว่าขณะนี้ตัวเราเป็นคนอย่างไร และเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าขณะนี้ตัวเราเป็นคนยังไง ถ้าเราไม่รู้ว่าเราควรจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องค้นพบตัวเองค่ะ และเป็นตัวของตัวเองค่ะ สวัสดีค่ะ ครูวันนะคะ ครูแนะแนวนะคะ ก็จะมาให้ความหมายคำว่าบุคลิกภาพ บุคลิกภาพหรือ personality นะคะ ก็คือตัวของบุคคลเรานี่แหละ โดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะทางกายที่สังเกตเห็นได้ง่ายนะคะ อันได้แก่รูปร่างหน้าตากริยาท่าทางคำพูดคำจานะคะ หรือความสามารถทางจิตนะคะ ซึ่งมีลักษณะที่ค่อนข้างสังเกตได้ยาก เช่นความรู้สึกนึกคิดเจตคติค่านิยม ความสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ องค์ประกอบของบุคลิกภาพได้แก่หลักหนึ่งนะคะ ลักษณะทางกาย อันนี้ก็คืออย่างที่บอกไปรูปร่างหน้าตาความสูงอะไรเงี้ยค่ะ สีผมสีผิว องค์ประกอบที่สองก็คือลักษณะทางจิตใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสติปัญญาความจำจินตนาการการตัดสินใจความถนัด องค์ประกอบที่สามลักษณะทางอารมณ์ ก็คือความรู้สึกแห่งจิตที่ก่อให้เกิดการกระทำสิ่งต่างๆ ตกใจ กลัว ล่าเริง ดีใจ กังวล หวาดกลัว หดหู่ นะคะ เป็นต้นนะคะ ต่อไปลักษณะทางสังคมนะคะ เช่น ท่าทีการปฏิบัติต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะ ของเรานั่นเอง ทีนี้ความสำคัญนะคะ ของการมีบุคลิกภาพที่ดีเป็นยังไง ผู้ที่มีบุคลิกภาพที่ดีนั้นนะคะ เริ่มมาจากต้องมีสุขภาพจิตที่ดีค่ะ ตอนนี้เราทุกคนเนี่ยมีสุขภาพจิตที่ดีไหมคะ ถ้าเรามีสุขภาพจิตที่ดี บุคลิกภาพที่แสดงออกมาของเราก็จะดีตามไปด้วย โดยผู้ที่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆนะคะ ตามความเป็นจริงอย่างถูกต้อง ไม่ต่อต้านหรือว่ายอมรับทุกสิ่งทุกอย่างโดยไร้หลักการนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ต่างๆ คือสามารถปฏิบัติตัวได้อย่างคงเส้นคงวา ปรับตัวได้ดี เอ่อ ก็จะเป็นผู้ที่มีบุคลิกภาพที่ดี แล้วไอ้บุคลิกภาพที่ดี มันก็เป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ประโยชน์อะไรบ้าง ดังนี้ค่ะ หนึ่งค่ะเราจะมีความสามารถที่จะรับรู้และเข้าใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ตามสภาพความเป็นจริงได้อย่างถูกต้อง สอง การแสดงอารมณ์ของเราอะค่ะ จะอยู่ในลักษณะที่ขอบอยู่ในขอบเขตที่มันเหมาะสมนั่นเอง สาม เราจะมีความสามารถในการสร้างสัมพันธ์กับบุคคลอื่นและและสังคมได้ดี สาม สี่ นะคะ ความสามารถนะคะ ในการทำงานที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะคะ แล้วก็สังคมได้ ห้า มีความรักและความผูกพันต่อผู้อื่น และหกข้อสุดท้ายค่ะ เราจะมีความสามารถในการพัฒนาตัวเราเองอันนี้สำคัญมาก และพัฒนา ทางด้านการแสดงออกของเรานะคะ ทีนี้บุคลิกภาพของคนก็จะมีทั้งดีและก็ไม่ดี บุคลิกภาพที่ดีก็คือบุคลิกภาพที่เราแสดงออกไปแล้ว มันประทับใจคนอื่นตั้งแต่แรกเห็นนะคะ มันถูกประเมินโดยคนอื่นแล้วว่าเฮ้ย อันนี้คือน่าประทับใจ อันนี้คือดี นั่นคือบุคลิกภาพที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการยืนการเดินการนั่งการพูดจา น้ำเสียง การใช้ถ้อยคำให้มันเหมาะสมกับคนฟังตามกาลเทศะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันที่สองก็คือบุคลิกภาพที่ไม่ดี มันก็หมายถึงลักษณะภายนอกที่มันดูไม่ดีอะค่ะ คือการแสดงพฤติกรรมของเราที่มันอาจจะไม่สุภาพ การยืนการนั่งการเดินการพูดแบบมันกระโชกโฮกฮากมันมันไม่ดีอะค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้น เราฟังอย่างนี้แล้ว นักเรียนพอจะเลือกให้กับตัวเองได้หรือยังคะ ว่าเราควรที่จะ ดูบุคลิกภาพของเรา รู้จักบุคลิกภาพของเรา ทำความเข้าใจบุคลิกภาพของเรา ว่าเราควรจะเป็นคนยังไง เราควรจะมีบุคลิกภาพที่ดี หรือเราควรจะมีบุคลิกภาพที่ไม่ดี เพราะบุคลิกภาพคือผลรวมของพฤติกรรมของมนุษย์ ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจที่เป็นลักษณะเฉพาะของบุคคลนั้นๆ เราอยากให้ลักษณะเฉพาะของของเรา เป็นบุคลิกภาพที่ดีหรือไม่ดีคะ ฝากไว้ให้คิด